สวัสดีครับ มาดูวิธีกลับแป้งนะครับ เมื่อเราพักแป้งได้ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หมักแป้งได้ 2 ชั่วโมงนะครับ จะไม่ขึ้นฟูเต็มกระดานนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วิธีกลับแป้งนะครับ เอามือจุ่มน้ำอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ แป้งเราก็จะเนียนแบบนี้นะครับ เนียน นี่นะครับ ไม่ให้มีฟองอากาศนะครับ แล้วก็ถุงสวมไว้นะครับ พักต่ออีก 2 ชั่วโมงนะครับ พักต่ออีก 2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราจะทอด ถ้าเมื่อได้อีก 2 ชั่วโมง ถ้าเราจะทอดก็ลงกระดานนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าได้ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็มือจุ่มน้ำนะครับ อย่าให้มีฟองอากาศนะครับ ครับ สวมไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมมานะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ